วีวี่สตอรี่ วีวีรู้โลกรู้นะคะ วันนี้นะคะ หลังจากเดินทางมาจากนครปฐมนะคะ ถึงอ่างเก็บน้ำลำตะเพินค่ะ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณทิวาก็มาเซตนะคะ เราจะกินขนมกันกรุบกริบนะคะ หลังจากทานอาหารมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงไปแล้วนะ แต่เจ้าหมาน้อยไม่ยอมลุกเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆมาชมนะคะ มาชิลกับการ art camping ของเราสองคนนะคะ
เอาชีส โอเค ทำขนมให้ผู้ชมได้ชมนะคะ นี่ก็จะมีสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ ผู้ชมก็จะได้ชมสตรอเบอรี่สวยๆนะ นี่นะคะพร้อมกับลิ้วน่าแต่น่ารับประทานใช่ไหมคะ วันนี้เชฟกระทะหลุดก็จะมาทำขนมให้กินนะคะขนมของเราทำยากมากเลย เริ่มจากเราก็ต้องไปซื้อขนมก่อนนะคะนั้นเราก็จะไม่ได้กินนะคะ แล้วก็มันเป็น Kitchen of Love Art Camping นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูสวยๆหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมาใส่สตรอเบอรี่นะคะ แล้วใส่ใส่ช็อกโกแลต นี่คือซอสช็อกโกช็อกโก ช็อกโกช็อกโกแลตอ่า รับทานไหมล่ะคะท่านผู้ชม ใส่นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ อืมเป็นที่เบอร์ ก็ใส่ อ้าว นี่นะคะชิ้น
สุดเจ้มจน
แบบเจ้มจนเลยนะคะ นี่นะ แบบเจ้มจนแล้วเราทำยังไงคะ เราก็จะใส่ท็อปสตรอเบอรี่ลงไปอีกหนึ่งตุ้ลิ้วนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าอีกหนึ่งเช่นกันตุ้ลิ้วนะคะ หน้าตาของน้องจะออกมาอย่างนี้นะคะ น่ารับประทานไหม อืม อ่าที่รักมาชิมแล้ว
อืม อืม
อร่อยไหม
อืม อร่อย อืม อร่อย อืม แบบคนเรื่อยๆนะ
ที่รักพาน้องไปไหน
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนคะ
ที่ลำตะเพิน
โอ้ ตรงนี้ไง อ๋อ ก็มี
เป็นเขื่อนลำตะเพิน
เป็นโบกี้รถไฟนะ ตรงนี้เป็นแคมปิ้งใหม่ โอ้ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ พาเพื่อนๆดู อ๋อ แต่แสงมันเช้ามันจะมองไม่เห็นชัด แล้วก็กางเต็นท์ตรงริม อืม อ๋อ กางเต็นท์ริมนี้ ก็กางเต็นท์เยอะเหมือนกันนะ
อืม
ก็วิวใกล้เคียงบ้านตาหลังนะ แสดงว่าตรงนี้ก็มากางเต็นท์ได้ แต่ อ๋อ มันจอดรถแล้วกางเต็นท์ได้เลย
นี่ก็พระอาทิตย์สวยเหมือนกัน
อืม พระอาทิตย์น่าจะสวย มีเรือเหมือนเรา เรือนี้นะคะ ก็พายฟรีนะ ก็มีชูชีพให้ด้วย เจ้าของน่ารักมากเลย ที่แคมป์มอก็บริการดี วิวนี้ก็วิวดีนะคะ ตรงนี้ก็จะบ้านสีขาวข้างหน้าจะเป็นบ้านตะหลัง ซึ่งเราเคยมาแคมปิ้งครั้งก่อนนะคะ บ้านตะหลังก็คนเยอะอยู่วันนี้ดูดิ เอ่อ มากาง
อืมเต็มทุกที่แล้ว
ถ้า ถ้าเอามากางด้านนี้แสดงว่าคิว
อืม
เอ่อ วิวเยอะอยู่นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นก็จะตรงสุดนู่นนะคะ หัวเขาเรียกอะไร หัวเขื่อนเหรอคะที่เรา
น่าจะสถานเขื่อนเป็นฝั่ง
เป็นมุมที่เราเคยกางเต็นท์ในยุคก่อน แล้วตะหลังข้อดีคือพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกสวย แต่พูดถึง ลำตะเพินก็พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกสวยหมดนะคะ
อืม
เหมือนมีคนเข้ามาทำแคมป์กันหมดเลยนะคะตอนนี้
อืม
กลายเป็นธุรกิจของชุมชนไปเลย
เกาะส่วนตัวนี่นะ
อือฮึ
เนี่ย อืมไม่ ไม่เปิด
อืม สงสัยจะไม่เปิด เลยไม่มีเต็นท์ ปกติเต็ม เต็นท์เต็มเลยนะ
อืมน่าจะไม่มีคน ถ่ายไว้ก่อน